ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเขมรหลอนต่อเนื่องเป็นคืนที่ 2 บอกเลยว่าคืนนี้จัดเต็มกว่าคืนแรกมีทั้งเสียง F-16 แล้วก็เสียงหลอนเข้มข้นกว่าเดิม แต่ที่น่าสนใจคือเมื่อคืนนี้เขมรนำคณะทูต IoT มาชมให้เห็นกับตาด้วยตอนเที่ยงคืนกันเลย โอ้โห ขยันทำงานกันจริง ๆ นะครับ IoT ชุดนี้เขมรเนี่ยหลอนจนถึงขั้นไปฟ้อง UN เรื่องเสียงที่ไทยเราเปิด แต่ UN เขาคงจะมีเวลามาสนใจแหละครับ ฟ้องไปเรื่อยไปเปื่อยจริง ๆ และล่าสุดกันจอมพลังได้เอารั้วคอนเทนเนอร์ไปลงพื้นที่บ้านหนองจานติดตั้งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่างานไวมาก ไม่ต้องไปคบค้าอะไรกับเขมรอีกต่อไป กันเขตแดนกันให้ชัดๆ ไปเลย หรือที่เด็ดอีกเรื่องคือไทยเราลุกขึ้นมาต่อเขมรหน้าหงายกลางเวทีโลกอีกครั้ง ชี้แจงความจริงให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงความเนรคุณของเขมรอีกครั้ง บอกเลยว่าดุเดือดครับ
อื้อหือดุเดือดทุกเรื่องจริง ๆ ค่ะ ขอเริ่มที่คุณกันจอมพลังเอาคอนเทนเนอร์ไปติดตั้งก่อนละกันค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยปฏิบัติการของกันจอมพลังเมื่อช่วงเช้าวันที่ 11 ตุลาคมปี 2568 ที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว คุณกันกับทีมงานของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความพร้อม ภารกิจหลักคือการลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมหาศาลเข้าไปติดตั้งเป็นแนวกำแพง ชั่วคราวบริเวณชายแดน เส้นทางค่อนข้างแคบทำให้ต้องมีการวางแผน จัดการจราจรกันอย่างดี ทั้งการเข้าออกของรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์และรถเครนที่จะใช้ยกตู้ลงจากรถ ตู้คอนเทนเนอร์ล็อตแรกที่ไปถึงมีประมาณ 40 ตู้ แต่เป้าหมายทั้งหมดที่คุณกันจัดหามาด้วยพลังของคนไทยทุกคนคือ 60 ตู้ครับ ตู้ทั้งหมดเนี่ยทยอยเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีเลยครับ เพื่อจะเข้าไปยังเขตรอยต่อบ้านหนองจาน บริเวณแนวหลักเขตแดนที่ 46 บรรยากาศวันนั้นคึกคักมาก มีพี่น้องประชาชนคนไทยเดินทางไปให้กำลังใจกันเยอะเลยครับ ไปช่วยลุ้นให้รถทุกคันผ่านเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายได้สำเร็จเรียบร้อย แถมยังร่วมกันมอบเงินสนับสนุนการทำงานของมูลนิธิกันจอมพลังด้วย คุณกันบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จได้เพราะความร่วมมือของคนไทยจริง ๆ และที่สำคัญคือได้รับการสนับสนุนจากกองทัพภาคหนึ่งในการช่วยลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์เข้าพื้นที่ด้วยครับ ช่วงนี้กองทัพภาคหนึ่งดู top form อยู่เป็นกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และไฮไลท์เลยคือปฏิบัติการกิจกรรมที่เราจัดให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ คุณกันพูดชัดเจนเลยครับว่า จะมีกิจกรรมดีๆ ไว้เสริมให้ชาวเขมรที่รุกเข้ามาที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ได้ร่วมสนุกกันอีกหลายรายการเลย หนึ่งในนั้นคือการใช้รถเครื่องเสียง เปิดเสียงดัง ๆ เพื่อสร้างความปั่นป่วน สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวเขมรที่ล้ำแดนเข้ามา ซึ่งเมื่อคืนเป็นคืนที่สองแล้วที่เขมรได้รับฟังเสียงร้องโหยหวนต่างๆ นานา เอาให้หลอนจนอยู่ไม่สุขกันไปเลย แล้วคุณกันก็ย้ำด้วยว่าจะทำต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆ ยังมีกิจกรรมที่คาดไม่ถึงรออยู่อีกเพียบ
เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับชาวเขมรจริง ๆ ค่ะ
ผลตอบรับดีเกินคาดครับ ดีจนฝั่งโน้นนี่ครับจะประสาทกินกันเลยทีเดียวพอตกกลางคืนบรรยากาศที่ชายแดนก็เปลี่ยนไปทันที โดยเฉพาะที่บ้านไพรจันทร์หรือที่ฝั่งไทยก็คือบ้านหนองจาน คืนที่ 2 ของปฏิบัติการที่เด็ดมาก ปกติแล้วทุกคืนจะมีทั้งพระแล้วก็ทหารเขมรมาปักหลักอยู่แถวนั้น แต่พอเราเริ่มบรรเลงคอนเสิร์ตชุดพิเศษ มีทั้งเสียงผี เสียงหมาหอนโหยหวน แล้วก็ตบท้ายด้วยเสียงเครื่องบินรบ F-16 ผลลัพธ์คือหายเกลี้ยงครับ ทั้งพระทั้งทหารเขมรวงแตกกระเจิงวิ่งหนีกันป่าราบเลย และต่อมาเมื่อเวลาประมาณ3ทุ่ม50 นาที มีทหารเขมรโพสต์คลิปลงโซเชียล พร้อมกับเขียนข้อความทำนองว่า ไม่ไหวแล้วมันบ้ามาก พวกสยามเปิดเสียงหมาหอน ชาวบ้านไม่ได้นอน
อื้อหือ
ฝั่งโน้นเนี่ยขยันกันจริง ๆ ครับ ดึกๆเดินๆก็ยังลงพื้นที่กันให้วุ่น เวลาประมาณ4ทุ่ม50 นาทีกองทัพเขมรถึงกับต้องพาคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว หรือไอโรทีลงพื้นที่ชุมชนบ้านโจกเจย หรือก็คือบ้านหนองยาแก้ว เขามาเพื่อจะเก็บหลักฐานว่าเราเปิดเสียงผีผ่านลำโพง ซึ่งเขาหาว่าเป็นการข่มขู่คุกคามทางจิตใจ แล้วก็สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ยังไม่พอครับ เวลาประมาณ5ทุ่ม20นายเนตรภักตรารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศของเขมร ถึงกับโพสต์คลิปเองเลยพร้อมกับข้อความว่า เสียงผีที่คนไทยส่งมานั้น ดังสนั่นหวั่นไหว การใช้เสียงอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ถือว่าเป็นการข่มขู่คุกคามทางจิตใจ ต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเขมรไทย โดยทหารไทย
ดูเหมือนจะเดือดร้อนกันหนักมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เวลา5ทุ่ม48 นาที ทหารเขมรก็ลงคลิปอีก ระบุข้อความว่าเสียมกำลังข่มขู่ชาวบ้านในชุมชนเปรจันจนเสียขวัญ คืนที่ 2 แล้วที่ชาวบ้านไม่ได้นอนเพราะเสียงน่ากลัวและน่ารำคาญ พวกเสียมเริ่มใช้สงครามจิตวิทยาเล่นงานพวกเรา ลองไปฟังเสียงคืนที่ 2 กันหน่อยครับ โอ้โห นี่คือเสียงคลาสสิกเลยนะครับ แล้วพอถึงเวลาเที่ยงคืน 4 นาที กองทัพเขมรพาคณะ IoT ลงพื้นที่อีกรอบ แต่คราวนี้ไปที่บ้านเปรยจันทร์หรือบ้านหนองจาน เพื่อจะมาดูเรื่องที่เราเปิดเสียงผีเหมือนเดิม แล้วต่อมาตอนเที่ยงคืน 7 นาทีครับ ทหารเขมรเล่นใหญ่เลยครับ เกณฑ์ชาวบ้านทั้งเด็กเล็ก เด็กแดงคนแก่ มานอนรวมกันที่เต็นท์ชั่วคราว เพื่อจัดฉากแสดงละครตบตาคณะผู้สังเกตการณ์ IoT
อ่าตามสูตรเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนจากเสียงผีเสียงหมาหอนของฝั่งไทยจนหวาดกลัว นอนไม่หลับ ไม่กล้านอนในบ้านตัวเอง เลยต้องอพยพออกมานอนรวมกันที่เต็นท์มีชาวไทยเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ากลัวผีแต่มีเปลนอนเหมือนเตรียมตัวมา มีคอมเมนต์แนะนำว่าให้ปิด 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แล้วเปิดใหม่ช่วงดึกๆ 6 ทุ่มถึงตี 5ถ้าเปิดค้างไว้มันจะไม่เท่าไหร่ ต้องทำทีปล่อยให้มันนอนเคลิ้มๆแล้วเปิดใหม่นี่แหละมัน บางคนก็คอมเมนต์ว่าเสียมีน้ำใจจัดมหรสพชุดใหญ่ให้เพื่อนเหม็นฟังก่อนนอน หลับฝันดีนะ my friend
อือหือ my friend ฝันดีแน่นอนค่ะ
แถมยังมีคนเสนอไอเดียเพิ่มด้วยนะ บอกว่าช่วยใส่เสียงตุ๊กตาจ๋าหนูอยากกลับบ้านเป็นภาษาเขมรด้วยครับ สรุปคือปฏิบัติการของเราได้ผลดีเยี่ยมจนเขมรเต้นกันเป็นเจ้าเข้าเลยครับ พอเล่นงานกันในพื้นที่แล้วสู้ไม่ได้เขมรก็วิ่งแจ้นไปฟ้องผู้ใหญ่ตามสเต็ปเดิมๆของเขาเลย คือหลังจากที่โดนเราจัดหนักไปชุดใหญ่ทั้งเสียงผีเสียงหมาหอน ทางผู้อำนวยการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเขมร หรือ CHRC ที่ชื่อแก้วเรวี ได้ส่งคำร้องแบบเร่งด่วนจีไปถึงนายโวเกอร์เติร์กซึ่งเป็นข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ OHCHR ที่กรุงเจนีวาเลย
ดีเหมือนกันนะคะ คณะข้าหลวงใหญ่จะได้รำคาญเขมรมากขึ้น
ใช่ครับ เขาไปฟ้องว่าประเทศไทยใช้ลำโพงเสียงดังเป็นการข่มขู่และคุกคามทางจิตใจชาวบ้านในพื้นที่บ้านจกเจย บ้านเปรจันหรือก็คือบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานของเรานั่นเอง แต่เอาจริง ๆ นะครับ เรื่องแบบนี้สำนักข้าหลวงใหญ่ คงรำคาญอะไรของเองนักหนา ฟ้องเรื่องแบบนี้มันน่าจะเป็นการรบกวนกันมากกว่า ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณวันที่ 1 สิงหาคมปี 2568 เขาก็เคยยื่นฟ้องกองทัพไทยต่อ OHCHR มาแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นเขาอ้างว่ากองทัพไทยควบคุมตัวทหารเขมรที่สุขภาพแข็งแรงดี 20 นาย ไว้โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ทั้งที่อยู่ในช่วงหยุดยิง เขาบอกว่ามันเป็นการละเมิดความไว้วางใจและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง แล้วก็เรียกร้องให้ UN ช่วยเหลือให้ความยุติธรรมกับเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายของเขา
อ๋อ
แต่สุดท้าย UN ก็ดูจะเพิกเฉย ไม่ได้มีอะไรคืบหน้า เขาก็เลยผิดหวังไปตามระเบียบ ขนาดเรื่องเชลยศึกยังไม่สนเลยครับ ผมว่าเรื่องเสียงรบกวนแค่นี้ UN เขาไม่สนใจหรอก ก็เตรียมรอดูคืนที่ 3 คืนนี้กันต่อ น่าจะมีอะไรให้ฝั่งเขมรได้ประทับใจกันมากขึ้น มาต่อกันที่อัปเดตฝั่งเรากันบ้างครับ เรื่องนี้ทางจังหวัดสระแก้ว ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายปริญญาโพธิสัตว์ได้ประชุมร่วมกับบรรดาผู้นำชุมชน และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อวางแผนรับมือเหตุฉุกเฉิน และได้มีการออกประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า จะมีการซ้อมแผนอพยพประชาชน ในพื้นที่ชายแดนครั้งใหญ่กันด้วย การซ้อมแผนมีขึ้นในวันนี้อาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมปี 2568 เริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไป
ดีเลยค่ะ
ใช่ครับ ครอบคลุมพื้นที่ 4 ตำบล 41 หมู่บ้านในอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วเลย ทีเดียว วัตถุประสงค์หลักก็คือ เพื่อทดสอบความพร้อมของหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริง ๆ จะต้องทำอะไรบ้าง จะต้องอพยพไปที่ไหนไปยังไง ทางจังหวัดได้มีการจัดเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้รองรับเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ว่าท่านบอกว่าในหลักเราถึงบอกว่ามันต้องเข้าใจหัวอกคนชายแดนนะครับ เพราะเราอยู่ใกล้เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่มีใครบอกได้นะครับ ใครก็บอกไม่ได้ เขาก็บอกไม่ได้ เราก็บอกไม่ได้ ดีที่สุดคือการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ท่านยังบอกอีกว่าการเตรียมความพร้อมก็ต้องพูดคุยกันนะครับ วางแผนกัน ในส่วนผมในส่วนหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้อง วางแผนทั้งหมด คราวนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้น พูดภาษาผู้ว่าเลยเนาะ ถ้ามีเรื่องขึ้นวางแผนไว้หมดแล้วนะครับ ว่าบ้านไหนคนอำเภอไหนไปเส้นทางไหน นึกออกไหมฮะ
ชัดเจนค่ะ แล้วในเวทีโลกที่เราโดนเขาเอาไปฟ้องร้อง เราได้มีการตอบโต้อะไรกลับไปบ้างไหมคะ
แน่นอนครับเราไม่ปล่อยให้เขมรพูดบิดเบือนอยู่ฝ่ายเดียวแน่ การตอบโต้ของเราเด็ดมากครับตอบกลับไปแบบผู้ดีทุกเม็ด จนเขมรนี่หน้าชาไปเลย คือหลังจากที่เขมรพยายามวิ่งเต้นไปฟ้ององค์กรต่างๆ เพื่อสร้างเรื่องว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR ExCom สมัยที่ 76 ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ฝ่ายเขมรได้กล่าวหาว่าไทยเราละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ อนุสัญญาเจนีวา กล่าวหาว่าเรารุกล้ำพื้นที่ทำให้ประชาชนเขาต้องพลัดถิ่นทำลายบ้านเรือน แล้วก็อ้างว่าอาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้ว ฝ่ายไทยเราก็ไม่ยอมครับ ท่านรองผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา คุณปรารถนาดิษยทัตได้ใช้สิทธิ์ในการตอบโต้ถ้อยแถลงของเขมรทันทีครับ ท่านบอกว่าน่าเสียดายที่ประเทศไทยต้องใช้สิทธิ์ในการพูดเพื่อตอบต่อถ้อยแถลงของเขมร ทั้งที่เวทีพหุภาคีเช่นนี้ ไม่ควรถูกใช้เพื่อเผยแพร่ข้อมูลเท็จ และข้อกล่าวหาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ชัดเจนเลยว่าที่เขมรพูดมาทั้งหมดคือเรื่องโกหกเพื่อหวังผลทางการเมือง แล้วจากนั้นท่านก็ชี้แจงเป็นข้อๆเลย
ค่ะ
เริ่มจากประเด็นสำคัญที่สุดก่อนท่านบอกว่า ประเทศไทยขอยืนยันว่าหมู่บ้านที่ฝ่ายเขมรอ้างถึงนั้นตั้งอยู่ในดินแดนของไทย โดยมีหลักฐานยืนยันคือประวัติศาสตร์ที่เป็นความจริง การที่หมู่บ้านเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ เป็นเพราะการตัดสินใจของประเทศไทย ที่เปิดพรมแดนด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรม เพื่อให้ชาวเขมรหลายแสนคนที่หลบหนีสงครามกลางเมืองในประเทศของตัวเอง เข้ามาพักพิงในแผ่นดินไทย หมู่บ้านเหล่านี้เริ่มต้นจากการเป็นเพียงที่พักพิงชั่วคราวในช่วงปีคศ 1980 หรือพุทธศักราชปี 2523 สำหรับชาวเขมรที่หนีการสู้รบ ซึ่งตอนนั้นก็มีการคัดกรองโดย UNHCR เพื่อรอส่งไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่ 3 ด้วยซ้ำนี่แหละครับ หลักฐานชั้นดีที่ประชาคมโลกและแม้แต่ UNHCR เอง ก็รับรู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของไทย เราถึงได้เข้าไปตั้งค่ายผู้ลี้ภัยได้
จริงค่ะ
แล้วท่านทูตอธิบายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยครับว่า หลังจากความขัดแย้งในเขมรสิ้นสุดลง ที่พักพิงชั่วคราวก็ปิดตัวลงแล้ว แต่กลับมีชาวเขมรบางส่วนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว และขยายการตั้งถิ่นฐานออกไปอีก และแม้ประเทศไทยได้ประท้วงหลายครั้งต่อการลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทย แต่รัฐบาลเขมรไม่เคยตอบสนองหรือรับผิดชอบใดๆ แถมล่าสุดกองทัพเขมรยังไประดมชาวเขมร ทั้งเด็กผู้หญิงและพระภิกษุ ให้เดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อยั่วยุประเทศไทยอีก นี่จึงเป็นการละเมิดอธิปไตยและกฎหมายภายในของประเทศไทยอย่างร้ายแรง และเป็นการละเมิดพันธกรณีภายใต้กรอบความร่วมมือทวิภาคีที่มีอยู่ และประโยคเด็ดที่ทำเอาหลายคนปรบมือให้ก็คือ การกระทำของประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของมนุษยธรรม และความเป็นมิตรที่ดีต่อเพื่อนบ้าน ไม่ควรถูกตอบแทนจากเขมรในลักษณะเช่นนี้ คือท่านพูดนิ่มๆแต่ความหมายมันก็ชัดเจนครับว่าเขมรเนรคุณประเทศไทย
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องที่เขมรอ้างว่าเราจับทหารของเขาไป ทางเราชี้แจงว่ายังไงบ้างคะ
เราเคลียร์ทุกประเด็นเลยครับสำหรับเรื่องเชลยศึกท่านทูตย้ำว่าเชลยศึกจำนวน 18 คน ถูกจับกุมได้ระหว่างการสู้รบที่เขมรเป็นฝ่ายเริ่มก่อน และยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้ได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย และมนุษยธรรมอย่างครบถ้วนตามกฎหมาย ที่สำคัญคือคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICC ได้เข้าเยี่ยมเชลยศึกเหล่านี้เป็นประจำและอำนวยความสะดวกในการติดต่อกับครอบครัวของพวกเขาด้วย การที่เรายังคุมขังพวกเขาไว้ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นมาตรการป้องกันไม่ให้พวกเขาถูกส่งกลับไปรบอีก และจะได้รับการปล่อยตัวส่งกลับประเทศเมื่อการสู้รบสิ้นสุดลง ทุกอย่างเป็นไปตามหลักสากลหมดเลยครับ
ชัดเจนทุกประเด็นเลยค่ะ
แน่นอนครับ แล้วไทยเราก็ยังปิดท้ายด้วยการชี้ให้ประชาคมโลกเห็นถึงพฤติกรรมของเขมรว่า ปัจจุบันเขมรยังคงปลุกปั่นให้เกิดความรุนแรงละเมิดข้อตกลงและพยายามทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นเรื่องระหว่างประเทศ แทนที่จะใช้กลไกทวิภาคีที่ได้ตกลงไว้ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันทำให้เกิดข้อสงสัยในความจริงใจและความสุจริตของเขมร
ค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าการตอบโต้ครั้งนี้ ไทยเราลากไส้แฉพฤติกรรมของเขมรให้ชาวโลกได้เห็นกันแบบเต็มๆเลยครับ คนไทยที่ได้ฟังคำชี้แจงนี้ต่างก็ชื่นชมกระทรวงการต่างประเทศของเรากันอย่างล้นหลามเลย กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดการต่อไปเราสองคนทันและมินสวัสดีครับ